พิมพ์ได้แชทก็ได้นะจุดอะหนึ่งอะไรเงี้ย มันเห็นชื่อพอดีอะ
ฝนตกไปไหนกันตกไปไหนกันตกเป็นแจ๊ะแม่
ไอ้ผ้าอ้อมอยู่ไหนวะ
ครับอยู่ไหนอะครับ
ผม
ไปไหนวะ
มันอยู่รถคันแดง
เฮ้ยมานี่นี่
ตรงไหนอะครับ เรามาหาผมไม่ได้เหรอ
เดินไปไหนนะ
อ๋อครับ
เนี่ยผมอยู่หน้าที่
ตามติดต่ออะไรหรือเปล่าครับ
เอามาขึ้นแกนครับ
มาขึ้นแก๊งโอเค ลุงเขามาขึ้นแก๊ง
ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวผมไปหา
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อยู่แล้ววะเพื่อน เดี๋ยวไอ้นี่อยู่เราอยู่นาย
โอ้โห กาก
พี่ชายครับอย่าทำเหมือนท้อแท้ในชีวิตครับพี่ชีวิตจะมีพรุ่งนี้ครับ
มันเพิ่มไงวะ
ชีวิตจะมีพรุ่งนี้ครับพี่
เดี๋ยวน้องผมมาอยู่แล้วเพื่อนคนหนึ่ง
ขี้ขวา
เล่นมีดตัวแข่งเพื่อนตัวมีด
ไม่ไหวแล้วคนนี้คนนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวตอนนี้ไว้ก่อน
พี่ชายครับ
ฟาร์มเปล่าเอาฟาร์มเอาคนอยากให้คนฟาร์มมาดิมึงฟาร์มปะเนี่ยมึงอยู่ปะเนี่ย
ฟาร์มครับ
เอ้ยเอาอยู่กับเราเนี่ยเพื่อนเอาอยู่กับเราเนี่ยเพื่อนอยู่กับนาย
อ๋อไอ้นี่อ่ะตัวปล่อยมุกเหรอตัวปล่อยมุกเหรอ
ใช่ครับ
ตัวปล่อยใจปล่อยจอยเพื่อนตัวฟรีเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ไม่เองพร้อมเองเล่นเองพร้อมเล่นเหรอน้อง มีเวลา
มีครับพี่แบ่งได้
โอเคได้ อยู่ได้น้อง แล้วถ้าเพื่อนพี่โอเคพี่ก็โอเค
เองก็อยู่อย่างเนี้ยลากอ่ะพี่ลากอ่ะโอเคปะ เดี๋ยวเองใช้นี่หมดเดี๋ยวพี่ให้เองออกแก๊งน้อง
อยากให้นี่หมดครับ ค่อยเดี๋ยว ชีวิตอย่าไปรีบครับพี่ค่อยๆทำค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไปครับ
รบกวน
ใช่ไหม
IDGAF ครับ
IDGF
ไม่ไม่ใช้ไออันเก่าอ่ะอันที่พี่เจสสั่งไว้ IDGF อะ
IDGF
ฮะ IDGF
ใช่
เออ IDGF แบบพิมพ์จดเลย พิมพ์จดไปเลยจะได้ทำชีตรายชื่อ แต่เองต้องอยู่นะน้องพี่ลากนะลากกัญชานะเองต้องอยู่กับพี่นะ ถ้าเองอยู่อะ
ลองดูก่อน
เองมาหมุยมั่วไม่ได้น้องพี่บอกนะ
ใช่ใช่
เออมั่วไม่ได้นะ
ไม่ใช่อะไรหรอก
ไหวไหมเนี่ยเองอะ
ไม่ดูเวลาที่จุดอะดูที่เวลากันได้มั้ง
ครับพี่
งั้นทุกคนจุดใหม่ก็ได้ครับ
อันเก่าไม่เห็นใช่ไหมเพิ่งเข้าใช่ไหม
มึงตอบช้าจังวะมึงเข้าใจไหมเนี่ยมึงต้องลากนะมึงต้องอยู่ยากมึงต้องอยู่ลากนะน้อง มึงจะมาแบบว่า6 โมง 1 ทุ่มเงี้ยไปไม่ได้นะ
นับตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
มีบอยยังเนี่ยอันดับแรกเลยบอลมียัง
ไปก่อนเลย
มีปะบอล
<laughs> จะถามอะไรที่แม่งเป็นไปไม่ได้เลยนะเพื่อน
โอ้โหเฮียสุดยอด
มึงแค่มันยืนเงียบ3 วิมันก็รู้แล้วว่ามันไม่ตอบแบบเพราะอะไร
DF ใช่ปะ
ถ้ามันมีมันบอกมีพี่ในวิแรกแล้ว ถ้าเกิน3 วิเนี่ยมันตัดสินใจแล้วว่ามันไม่มี
สุดยอดอ่ะ
ใช้ชีวิตไปวันๆจัดอะมึง <laughs> ดูมันแต่งตัวเถอะ
ไม่ใช่ครับมันมีเป้าหมายอยู่ครับพี่แต่มันยังเลือนลางอยู่ครับ
มึงดูมันแต่งตัวดิ
<laughs> เป้าหมายอะไรวะเดี๋ยวพูดให้พี่ฟังดิเป้าหมายของเองอะคืออะไร
เนี่ยเป้าหมายชีวิตมันคือการเข้ามาแต่งตัวเนี่ยแหละกูว่า เข้ามาแต่งตัว เนี่ยแบบเนี้ยไปวันๆอะ
โอ้โห
พี่ชายก็
ทำอะไร
พูดพูดซ้ำไม่กล้าตอบต่อเลยครับพี่
ทำอะไรชื่ออะไรนะ ไอ้จุกชื่ออะไรวะเอาไอ้จุกเลยนะ ไอ้จุกไอ้เฟิร์กอะ มีจุกมีเฟิร์กด้วย
มีชื่อไหมครับ
เอาจุดมาไอ้มึงทักแชทมาดิเดี๋ยวกูเอาชื่อให้
จุดไปแล้วครับ
เออ อืม ไอ้เฟิร์กไอ้เฟิร์กชื่ออะไรวะ เดี๋ยวของที่เนี่ยผมแบบ แล้วพี่
แล้วของพี่แจ็คไม่มีนามสกุลแล้วพี่
รู้ตั้งกูอะไรแจ็ค
หาดิ
HOWDY HOWDY อ่ะไอชื่ออะไรน้องเอง อืมไปเอ้ยเอานี่ด้วยไอโยเกิร์ตเนี่ยอันเนี้ย ชื่ออะไรชื่อจริงนามสกุลอะ
พี่ทำมานี่แป๊บนึงได้ไหมครับ
อะไรมึงก็พูดตรงนี้ดิเป็นไรมึงรับหลังเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น ถ้าสมมติว่าแบบ ชื่อผมนะครับมันเป็นภาษาหนึ่งแต่มันไม่ได้อ่านว่าปิ้งไก่แต่แปลว่าปิ้งไก่ได้ไหมครับ
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คไอ้เนี่ยมันจะคุยด้วยอะไรเนี่ยมาพูดดิ
ไม่มีใครยังไม่จุดนะ
พูดดิ พูดดิที่มึงพูดกับกูเมื่อกี้ พูดดิ
ไอดีจี
อุ้ย
เราตั้งแต่เด็กผมละ
พี่
เคนจี้ 100
พี่ พี่ครับ
พี่เจส
เออพูดเลย
ถ้า
ใช่เต้ยใช่ไหม เต้ย
ถ้าสมมุติว่า ไอเรื่องชื่ออะครับพี่
เออ
ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้สะกดเป็นปิ้งไก่ตรงตัวครับแต่ถ้ามันแปลว่าเป็นปิ้งไก่มันได้ไหมครับ
อ๋อเห็นแล้ว
มึงพูดอะไรเนี่ย
ชื่อไงครับ
แล้วชื่อจริงนามสกุลชื่ออะไร
ก็ อ่านว่า มันแปลว่าปิ้งไก่ แล้วโบ๊ทเกนครับ
เออก็ชื่อนั้นแหละมึงก็ไปส่งรายชื่อดิเดี๋ยวเกิดมาเอาชื่อนี้ได้ชื่ออะไรมึงพิมพ์ชื่อมาดิ
เบอร์พี่เบอร์อะไรล่ะครับ
5190504ครับ
19แล้วก็อะไรนะ
0504
อันนี้เข้าไหมครับ 5190504พี่มานี่หน่อยได้ไหมครับ แต่ชื่อมันอาจจะ
จะมาถึงครับ ชื่อก่อน
สวัสดีครับ Yeah, you're in my heart, girl.
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าทำใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลเรื่องนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอที่มากินอะไรมันก็อิ่มท้องเธอให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอ
ไอ้เบิร์ดเดี๋ยวออกก็ไม่หาที่กลับที่ก็ได้ต้องลอง
แค่ได้ยินเสียงเธอ say hello แค่สบายใจ สักวินาทีที่ฉัน หายใจ ขอให้คิดเพื่อเธอให้
เอาไว้คือเรา คือหวานคนเดียวใช่ไหม เอาลองไปเลยชุดก่อน ไม่เป็น ธรรมดา เอาพี่ไปรอก็ได้เอาพี่ไปรอก็ได้ตอนนี้ต้องแบบนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราทำธุรกรรม ของทางแกงเราพี่จะมา
สักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
ไปยืนตรงนู้นดิ อ๋อ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ ว่าใครต่อใครหัวใจข้างในจะมีเจ้าของก็
ทำชีตไปเลยแล้วก็ ทำชีตเผื่อนี่นะไอเช็คคนมาไม่มา ช้า คนอะ โลโก้ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่โลโก้เลยนะครับ ทำแล้วทำแล้วทูหุ่นทำแล้วแต่ทูหุ่นไม่มีโลโก้เนี่ย ทำเป็นแบบชิวๆอ่ะเนี่ยมันเสี่ยวอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกับเราโลโก้อ่ะ
โอ้ย อุ้ย
เออใครทำ
อุ้ย ขอบคุณขอบคุณปูดิมเพชรจากพี่พีเป้ด้วยนะครับผมขอบคุณ เหยี่ยวด้วยนะครับผม อะไรอ่ะ
เอาเป็นเวลา6 โมง6 โมง
อุ้ย
6 โมง 6 โมงเย็น ได้ขอได้เท่นะ โอ้โหดูเวลา ถามได้เห็น
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พีเป้ด้วยนะครับ
นี่ตามมาเลย ในไอเรื่องสัตว์ไฟล์มูไฟล์อะไรตกแล้ว
แกบ้าง
กำลังขึ้นแบบ
โอเค
หลังหัวชื่อ
ไอทวิตเขาอยากหวดกันเองครับ
อ่ะ อันนี้ I กับ D เป็นตัวใหญ่ที่เหลือเป็นตัวเล็ก IDGF ครับ IDGF เป็นไงบ้างหรือเกิดตอนนี้
ก็เป็นเองและชื่อ
ได้ครับ
อุ้ยเท่อะ อุ้ยแล้วเข้าแล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs>
อันนั้นใช่ไหมครับ คุณสภาครับเมื่อกี้มันมีขึ้นให้กดอะครับแต่กดไม่ทันครับ
อะไร
มันบอกคำเชิญหมดอายุหรืออะไรไม่ทราบครับ
ใครยังไม่กดอ่ะ ชื่อใครยังไม่กด จริงด้วยเดินมาข้างหน้าเดี๋ยวมาข้างหน้าเดี๋ยวให้เขาเชิญมาเดี๋ยว
พูดเล่น
ใครยังไม่มีบัตร faction บ้าง
จริงด้วยว่ะ